ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ขาวๆเนี่ยเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
กันเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วตรงนี้ก็เป็นคนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อบ้าหวยทำยูทูบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่ย้อย
สวัสดีค่ะ โอ๊ยสวัสดีค่ะ
โอ้ยอีเหนื่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้ถ่ายรูปหน่อยแม่
สวัสดีค่ะ
ยืมเสื้อกันหนาว
สวัสดีค่ะ ผมทรงอะไรคะ
ทรงจินตลา
อุบาท
โอ้ยทุเรศ
สวัสดีค่ะ
ขอยืมเสื้อกันหนาว
ดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรือไผ่บ้างไม่เลยนี่ไงสวัสดีค่ะความจำกูเต็มมาเจมสวัสดีค่ะ